ขอของหน่อย ตึงจัด ขอของหน่อย หน่อย
First blood.
ฮะ มีรัง
ของอยู่นี่
โอเค นั่งเล่นอยู่พี่ ที่โกยเปอยู่
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ ได้อะ ขอบคุณนะ
ที่โกยเป
ของอยู่นี่ขอบคุณนะ
อยู่ อย่าเอาขาลง
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
First blood.
ไปตรงนั้น ขอของหน่อย
First blood.
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
First blood.
ของอยู่นี่
อ่ะ อยู่บ้านนี่แหละโอ้ย
ไปตรงนั้น ช่วยด้วย
First blood.
ขอของหน่อย ของอยู่นี่
แป๊บนึงนะ
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
ป่าน
อืม
เบิ่งยูทูบ
ยูทูบเบิ่ง อุ้ยตีนดำด้วยไปล้างตีนเนี่ย ไปล้างตีนก่อนตีนดำ เอาพอซักล้างไว้ งายเบิ้งมันนี่งายเบิ้งตีนงายเบิ้งตีนก่อน ตีนฟ้านั่นน่ะ
First blood.
เร็วเพื่อนมันจะล้างสะอาด
ช่วยด้วย
Double kill.
แล้วตีนได้ยัง เฮ็ดทำมัน ตากไปด้วย
ไปตรงนั้น
First blood.
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
แม่ยังไม่ตื่นเลย
First blood.
ยังไม่ตื่น โทรหาแม่แล้ว
พ่ออะไรบอก
อืม ตอนอยู่ห้องน่ะ ห้องนอน
ไม่ตื่นนะ
ไปตรงนั้น
บุญเข้าเพลงเข้าพรรษา
หรอ
พรุ่งนี้ไปทำบุญบอกแม่ไปเข้าพรรษาแม่จะพาไปวัดบอกแม่เด้อ
อืม
เข้าวัด <laughs> เธอจะเป็นบ่าวไทยหรือบ่าวลาว
อืม ต่อลาวมั้ง
โอ้
ขอของหน่อย
ยไม่ได้เรียนปริญญาตรีทำไง
ที่เกิดลาว
ที่เกิดลาวมาเป็นไทยไม่ได้เหรอ แล้วจะไปเรียนปริญญาตรีไหมเป็นครูไหมที่ทำงานอะไรถามหน่อย
อืม เอ้ยมึง ฮะ
ที่จะทำงานอะไรไอ้บี้จะไปปริญญาตรีนะ
ที่จะไปทำงาน ก็ทำงานเหมือนพ่อ
โอ๊ยพ่อก็อยู่เฉยๆ
อะไรพ่อเด็กขับรถไปทำงาน
ไม่เห็นทำอะไรเลยพ่อเขา
ทำ
มีแต่แม่ทำ
พ่อก็ทำ
แม่ก็ทำไม่ก็ตีแม่ ไม่ชอบอีม้วนไม่ชอบแล้ว
อ๋อ
ม้วนรักลูกสาวยายม้วน